โอ้ย ละนอ องค์เอ๋ย องค์สัพพัญญูเหนือเกล้าของไทยเฮาลงใส่ศาสตร์ เป็นช้างสารใหญ่ขนาดพระองค์ใส่ศาสตร์สันคันตีตั้ง แม่นตัวมันคันตีตั้ง แม่นตัวมัน โอ้ย โอ้ย นอรันนา แล้วมาสิจาตามเรื่องกษัตริย์ท่านบ้านบอนตอนพระพุทธเจ้าลงใส่ว่าทรงเวร เป็นศาสตร์เสื้อช้างเผือกไพศาลบริวารบ่ทนนับมากมายหลายล้น มีนามช้างมเหสีทั้งสี่เป็นเทวียอดเยี่ยมเทียมข้างแม่นบ่วาง ช้างฮักช้างเสมอเนตรดวงตา ปรารถนานำกันตั้งแต่คราวเป็นช้าง ทำบุญสร้างศีลทานบ่ประมาท ชาติพระองค์เกิดแล้วนำใส่ว่าทรงเวร มื้อหนึ่งนั้นช้างใหญ่สัพพัน บริวารเป็นกือดอกซื่อแนวนำช้าง พญาสารเอาหญ้ามาปันกะบันบอนให้บังอ่อนยอดสู่เมียช้างดอกสีนาง ส่วนมเหสีช้างก็ยินดีก็สมชื่น ช้างก็กืนเงือหญ้าบ่คาข้างดอกวางคอ พอฮอดน้องนางนาฏสุภัตตา เมียพญาไพศาล หม่อมพระนางก็เลยแค้น มีมดแดงกัดน้องคาคอแขนข้างเดโน ว่าผัวซังนาฏน้องบ่คล้องได้ดอกอยู่นำ ช้างซังช้างในระหว่างมีกรรม จำเป็นเลยลาตายฝ่ายนางแนวช้าง ผัวหักหมางเหม็นน้องบ่คล้องยังพื้นแผ่น สุภัตตาโศกแค้นก็เลยล้มว่าเท้าตาย ไพศาลช้างสัตว์ทำกันโศกโลกมันเป็นจังสี่ พญาช้างได้หำฮ้อน จมเอาน้องนางพญาช้างป่าโอดขึ้นมาปากเว้านำช้างทรงคำ ช้างโศกซ้ำดับซากสูญเสีย เมียพญาไพศาลได้เล่าตายคราวนั้น ดับพระขันสูญเสียงละผัวซังทำโทษ ปรารถนาจองไว้นำใส่ว่าทรงเวร ช้างกระต่ายชาตินั้นได้มาเกิดเป็นคน มาเป็นนางสุภัตตาลูกพญาจำแจ้ง เนาในแคว้นแดนพาลาบอกเล่า สุภัตตามีเงาเป็นเจ้าแผ่นทอง ตอนนั้นน้องเนาอยู่แผ่นบัลลังก์ ทรงสุบินความฝัน ได้อยากนั่งเตียงงาช้าง นางนอนเล่นเย็นใจแล้วกะม่วน อาทิตย์ควรขอบฟ้า พระนางหลากกะตื่นมา เล่าให้พระเพ็ญฟ้าบันบอนความฝัน บ่ได้นอนเตียงงา ส่วนสิตายคราวนี้ จักจีเจ้ามหาองอาจมีอำนาจแก่กล้า ก็เลยต้านดอกสั่งการ ให้ไปหางาช้างอยู่กลางไพรในเทียน หาเอางาขนาดใดมาให้เจ้าเฮ็ดเตียง มาให้จอมเมืองเจ้าสุภัตตาได้ฮ้องนั่งสาเด้อ พอพญาสั่งแล้ว พรานก็ดันด่วนไป เข้าป่าไม้ในระหว่าง 7 เดือน พรานก็ไปตามคลอง ตามคลอง ปองทางเที่ยวเยิน หลายดงนั้นหลายวันอิดอ่อน ตอนสิเข้าเขตคุ้มพญาช้างได้เล่าฝัน ฝันว่าอัคคีกุ้มไฟลามรวมโลก พญาสารโศกเศร้าหนหอนทั่วกาย ต้านสั่งเจ้าพวกหมู่บริวาร ให้สุไปหากินถิ่นไกลไปกว้าง พอในเดือน 3 ขึ้นวันเพ็ญ 15 ค่ำ ช้างสับพันรักษาศีลอยู่สร้างกลางดาวผู้เดียว นายพรานเข้าในหลุมพกจอบหมอบอยู่พื้น พญาช้างบ่เห็น เว้นสิมาถึงเจ้าพญาสารช้างใหญ่ พรานยกปืนขึ้นใส่ เสียงสะเทือนฮอดดาวเวลาหนาว แม่นลั่นไกเวลาหนาว แม่นลั่นไกแสนบรรลัยเอ้ยเอ โอ้ยนอลั่นนา แล้วได้บ่อนมันบันบ่อนความหมาย จวนสิมรณาตาย ส่วนพายสารสร้าง พังเพม้างดินดอนก็ล่องไง ช้างก็ได้พบพ้อนายพรานลี้อยู่หลุม ช้างเล่าอุ้มขึ้นขี่คอพาย ถึงความตายพายสารบ่ได้คล้องคืนใด จากไผน้อนอใส่นายพรานจึงดันดุงมาหนอ มารอบดันปองขาแห่งเฮา พรานก็เว้ามนต์บอกพญาสารสุภัตตานงคานลูกพญาเมืองนั้น นางคันฝันว่าอยากได้งาช้าง ตนพระนางก็เหงาห่วม คันบ่ได้จังสัน นางน้องส่วนสิตาย ช้างก็ฟายน้ำตาไห้ คะนิ่งถึงแต่เรื่องเก่าเด้หนอ สุภัตตาแก่นเจ้าเป็นเมียน้อยแห่งเฮา เอากันข้าวเป็นช้างนางเมียคนที่สี่ ก็สิมีเวรกรรมเฮาได้หักงาไม้ให้เหือเดือสน หักมดแดงอยู่ต้น บ่คิดว่าสิมีหยัง หาว่าผัวสิงสังได้จองเวรเอาไว้ อยากนอนเตียงงาช้าง ตนพะนางมาบ่สั่งมาหนอ เฮาสิย่อยกให้ถึงเฒ่าว่าที่เมือง บ่ให้เคืองใจเจ้า สุภัตตาได้ฮ้องนางสาเด้อ พ่อพญาสั่งแล้ว พรานกะต้านดอกสั่งการ ไผสิหาญหาบได้ งามันใหญ่เกินควรพรานเอ๋ย เฮ็ดจั่งใดนายพรานสิยกยอคันไปได้ ช้างกะวอนถึงไทยองค์อินทร์ผู้ลินลาง สั่งเอาเลื่อยทิพย์ให้อยู่บนฟ้าดอกด่วนมา ช้างกะตัดงาให้ น้ำตาไหลรินลง สงสารช้างผู้เมียเก่าเด้หนอ ความเจ็บปวดบ่ให้เว้า พญาช้างได้คอยทน คิดรู้ตนแต่เมียน้อย ผู้นางจองเวรกรรม สร้างสักพันจนว่าเสียชีวิตขอพระนางเมียน้อย จนน้ำตาไหลย้อยโตตายบ่ได้ว่า ตัดเอางาขาดแล้วก็เลยต้านดอกสั่งการ ไผสิหาญหาบได้ งามันใหญ่เกินควรพรานเอ๋ย เฮ็ดจั่งใดนายพรานสิยกยอคันไปได้ ช้างเลยเขียนมนต์ให้ นายพรานก็เลยอ่าน เขียนเอามนต์สร้างสารจั่งได้ย่อยกขึ้น งานั้นก็จั่งเบา ช้างก็เว้าต้านต่อนายพราน ให้เอางาพายสานส่งเมือถวายน้อง สุภัตตานอนห้องคะนิ่งพาย ผู้ตายเป่าเนี่ยเด้อ งาพ่อเก่านาดน้อง แต่เป็นช้างได้ห่วมนาง น้ำตารินไหลหล่น คิดรู้ตนแต่ช้างใหญ่เด้หนอ เห็นแต่งาน้องก็ให้น้ำตาย้อยบ่ยาวไหล ช้างก็ฝากดักไว้หลายอย่างให้นางฟัง น้ำตาพังเพราะปันฝนได้บนน้ำหลายครั้ง ฮ้อนความฝันมาเว้าคะนิ่งนำแต่ผัวเก่า ได้ยินคำปากเว้าพญาช้างได้คอยทน เสียน้ำตาแต่ให้ เสียชีวังพร้อมพามเด้หนอ เว้นน้ำสงสัยตายพร้อมว่าพำกัน สุภาษิตเพิ่นว่าไว้ กรรมมันเล่าสนองกรรม ลำให้เป็นภาษิต คิดให้ดีเด้อป้า มีกลอนลำคือผู้ข้า ลำไปให้มันม่วน และเป็นภาษิตล้วนล้วนควรให้ แม่นหินตองเหลืองคือทองเอ้ย โอ้ย นอ นั่นนา